สวัสดีค่ะ วันนี้เอาแม่พิมพ์ซิลิโคน จิ๋ว ของใบบัวนะคะ มาอวดเพื่อนๆ แล้วก็ มารีวิวการใช้งานให้ดูนะคะ พร้อมกับผลงานที่เรากดลายเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ยังไม่แห้งดีนะคะเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี่เองนี่ลายด้านหลัง นะคะ นี่คือลายด้านหลัง ปึ๊บนี่นะคะ มี3ขนาดนะคะ3ขนาด นี่ เนาะ ปึ๊บ มีใบบัวจิ๋วแล้วนะคะใครที่รอนะคะ แบบประกบเลยลายชัดหน้าหลังเลยนะคะ ไฟชัดๆดิ เห็นไหม แสงมันชัด กว่าไหมคะ ขนาดกลางวันนะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวใช้โคมไฟส่อง โคมไฟชัดกว่า แต่ทำไมมันเป็นสันๆนี่โคมไฟชัดกว่าเนาะ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ3ขนาดนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวการใช้งานให้ดูนะคะ ดูลายด้านหลังดูลายด้านหลังอุ้ยไม่รวมไม่อยากจับแรงเพราะยังไม่แห้งนะคะเพิ่งอัดไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ ชัดไหมชัดไหม นี่หวัสดีจ้าอ้อยหวัสดีจ้าอ้อยนะคะเราก็จะตากนะคะ นี่ ใส่หลุมตากอย่างนี้มันก็จะได้รูปทรงแล้วก็ลายไม่หาย นี่ แบบนี้ นะคะปึ๊บปึ๊บ มากันยังมากันยังถ้ามากันแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ยายด้วยนะคะ นี่ มากันยังมากันยัง กดทักทายกันเข้ามาหน่อย กดอะไรก็ได้ดันคอมเมนต์ให้โอที ดันคอมเมนต์ ทักทายกันเข้ามาหน่อยค่ะดันคอมเมนต์ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าวันนี้โอมีอะไรมาอวดมาโชว์นะคะ มันก็เป็นแบบ งานที่ เขาเรียก ช่วยนะคะช่วยในการปั้นเป็นงานช่วยเนาะ สวัสดีค่ะคุณ นิชกมลสวัสดีค่ะสบายดีนะคะ นี่ ก็มีงานฝีมือโชว์สลับกันนะ งานถักงานปั้นเดี๋ยวก็จะเป็นงานถักโชว์ <laughs> นะคะ แล้วก็ดิน รุ่นใหม่สวยชัดมาแล้วสายจิ๋วสายจิ๋วมาแล้วสวยชัดใช่ไหมคะ นี่ กำลังจะทำเป็นครีมหนีบ ด้วย นะคะแต่เดี๋ยวลองเทสซิลิโคนก่อนนะคะว่ามันดีมากไหมแต่ งานจิ๋วเนี่ย เป็นซิลิโคนมันก็จะจับลำบากแต่ถ้าเป็นครีมหนีบมันก็จะหนีบจับง่ายๆเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ง่ายๆวันนี้มีโปรแน่นอนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่17โปรแรกคือ เราจะให้นะ1แหละโปรส่งฟรี2เราจะแถมดินให้ด้วย ดินสีเขียวสีนี้แหละสีที่ปั้นอย่างนี้แหละ แถมให้ไปด้วย นะคะแถมให้ไปด้วยเลย ใครสนใจนะคะ มีจำนวนจำกัดเด้อ แถมไม่เยอะ แถมแค่100 กรัม แถมแค่100 กรัมนะคะนวดนวดนวดนี่คือนวดอยู่นะคะออกมานวดนะคะแล้วก็ ทาวาสลีน ก่อนบางๆนะคะอย่าเยิ้มนะคะ ถ้าเยิ้มแล้วมันจะแกะออกยาก เอาบางๆไว้นะคะ บางๆไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แต่ทีเดียวออกนะคะ ทั้งขายทั้งเซตนี่นะส่งฟรีด้วยให้ดินด้วยขนาดไอ้สีเขียวนี่100 กรัมนะคะ เป็น DSC แต่ว่าผสมสีเรียบร้อย นะคะ100 กรัม นะคะเพื่อให้เป็น ไป test ว่ามันดีมันดีมันดี <laughs> นะคะ ทาไว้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  เอาไปเลย3 ขนาด โปรแบบจุกๆเลย300ส่งฟรีแถมดินด้วย100 กรัมนะ100 กรัมดินสี100 กรัมทำงานจิ๋วนี้ออกมาได้เยอะแยะเลยค่ะ100 กรัม นะคะนวดนวดนวดแล้วก็ ปึ๊บจกออกมา แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีเครื่องรีดก็รีดได้นะคะระดับเบอร์2นะคะ แล้วก็ใช้พิมพ์ตัดตามขนาดนะคะตัวนี้ก็ใช้แค่2 เซนนะคะตัวเล็ก2 เซนแล้วก็2 เซนครึ่งแล้วก็มา3 เซนครึ่งนะคะ นั่นแหละพิมพ์จิ๋วเอาจิ๋วก่อนเนาะ จิ๋วเอากลางก่อนเพราะดินออกมาเท่านี้แล้ว แล้วก็กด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  นี่คือเป็นแบบว่า เราไม่ต้องใช้เครื่องรีดไม่ต้องใช้พิมพ์ตัดแล้วก็คืออัดใส่ลายอัดใส่ อย่างเงี้ย นะคะ ไปปลายให้บางๆกดกดไปปลายให้บางๆนะคะแล้วเราก็เอา เนี่ย มาอัด นะคะ รับค่ะทักแชทเลยทักแชทเลย ใครสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้หมดทุกคนเลยนะคะนี่ ทำได้เต็มที่แค่คืนหนึ่ง แค่10 ชุด วันหนึ่งน่ะ <laughs> ตามแรงตามแรง <laughs> ตามแรง แรงไม่ค่อยมีแก่แล้ว กำลังถดถอยไม่ใช่หรอกงานถักก็มีไงช่วงนี้งานถักเข้าออเดอร์หน้าหนาว นะคะสวยมากคุณโอเท่าไหร่คะชุดนี้3เซตนี้ตอนนี้โปรโมชั่นเลยค่ะพ่อออน ก็คือฟรีค่าส่งแล้วก็แถมดินปั้นให้ด้วยที่ผสมสีแล้วที่โอผสมเนี่ยค่ะ100 กรัมนะคะให้ไปทำงานจิ๋วให้ไป test เลยนะคะนี่แล้วก็กดมาแบบนี้แค่นี้เองนะคะ300ค่ะฟรีค่าส่งนะคะ แล้วเราก็ดันดันหน่อยขยับขยับเขาหน่อยนะคะแล้วก็ออกมานะคะ อันนี้โอทา วาสลีนเยอะเกินไปนะคะขออนุญาตนะคะ ถ้าเราทาไม่เยอะนะมันจะเด้งออกมานะเวลาเราไอ้นั่นแล้วเดี๋ยวขอเช็ดออกหน่อยมันเยิ้มไป มันเยิ้มมันจะไม่ หลุดออกมาเท่าไหร่ มันจะติด <coughs> ขอโทษค่ะ นี่นะคะแล้วก็ นี่ขยาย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 นะคะถ้าเราใช้เครื่องรีดแล้วก็พิมพ์ตัดวงกลมน่ะ นะคะนี่2 เซนตัดปุ๊บมาวางนะคะแล้วก็อัดเข้าไปอ่ะมันจะไว นะคะ แต่นี่คือสำหรับคนงบน้อยไม่ต้องมีพิมพ์ตรงพิมพ์ตัดหรอก เอาแค่เนี้ย นะคะ300ที่ก็ทำได้แล้ว <laughs> นะคะส่วนพิมพ์กลีบบัว ก็ มีนะคะ เป็นเขาเรียก บัวจิ๋วเหรอ ออกหมดต้องสั่ง <laughs> ใครอยากได้ต้องสั่งค่ะพิมพ์บัวจิ๋วนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ แล้วก็เอาออกมาแบบนี้นะคะตอนที่เราบีบบีบอย่างเงี้ยนะมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ที่โอบอกไงเห็นไหม มันจะเด้งออกมาแบบนี้นะคะเราก็จะหยิบออกมาง่าย นี่ แล้วก็มันจะหงิกหงิกงองอตรงขอบใบให้เราด้วย นะคะแล้วเราก็ไปวาง บนถาด นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่ามันผิวไม่สวยอยากจะให้มันผิวสวยกว่านี้เราก็ไปผิวเองได้ไปผิวเองได้ใช้เครื่องมือโดยการใช้ ซื้อเข็มตามบ้านน่ะถูกแล้วคุ้มนะคะนี่เข็มใหญ่นะคะใช้เบล สำหรับงานจิ๋วนะคะนี่เข็มใหญ่นะเข็มใหญ่เลยเบอร์อะไรจะไม่ได้ <laughs> แต่นี่ดูดิเห็นไหมใหญ่มากเท่ากับไม้จิ้มฟันเลยนะคะแล้วก็มาเบล ได้อีกนะคะ อยากให้มันเป็นขึ้นแค่ไหนตามใจแล้วก็เบล ที่สำคัญดินต้องหมาดแล้วก็ดินต้อง ขึ้นรูปได้ไว แบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม นี่ นะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าให้เปื้อนกาวนะนี่เปื้อนกาวมาเกาะดินติดเลย เห็นไหมคะ สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยมันผิวไม่สมใจไม่สมจริงไม่ชอบทรงไม่สวยแต่ลายโอเคก็เอามาเบลต่อเองได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม มันก็ได้ครบความบางของขอบ นะคะ แบบนี้ ก็วาง ต้องมีถาดหลุมดีที่สุดถ้าไม่มีเวลาวางบางทีมันก็เป็นทื่อๆแบบนี้เนาะนี่โอวางแบบธรรมดาไม่มีถาดหลุมแล้วก็ไม่ได้เบลนะคะแล้วก็ใส่หนาไปนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่สำคัญเวลาเรายัดใส่บล็อกอะ เราพยายาม รีดหรือลูบขอบให้มันบางบางในบล็อกได้เลยเนี่ยสมมติตัวใหญ่ นะคะเราใส่อัดลงไปแบบนี้ นะคะแล้วก็คลี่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 ข้อออก คลี่ข้อออกแบบนี้นะคะนี่ ให้มันแล้วก็ตรงกลางไม่เราไม่ต้องเน้นให้มันบางเราก็เน้นขอบให้มันบางไว้เพื่อมันจะได้แบบ เบล เสียงลดลงมา กระดกได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ผิวแล้วก็ ให้มัน นี่เน้นเน้นเน้นอย่างนี้นะคะให้มันบางๆขอบมันบางไว้เนี่ยอุ่น ง่ายมากอะนะคะ มันดีตรงที่ว่ามันลายสองด้านแล้ว อ่ะเอา ไม่อยากโม้มากดูเอาค่ะ <laughs> ตามชอบอ่ะตามชอบไปก่อนเนาะเดี๋ยวหาว่าโม้อีกอ่ะนี่นะคะ แล้วก็อัดลงไปแล้วก็ปึ๊บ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  ดิน ทำงานจิ๋วดินจะต้องความยืดหยุ่นสูง เพราะมันจะได้ไม่แตกหัก แล้วรีดได้บาง นะคะ ดินนี้เป็นดินไทย 100% ไม่มีผสมดินนอกนะคะ นี่เห็นไหมแบบนี้นะคะงานซิลิโคนมันจะดีอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ปึ๊บดันขึ้นมาเลยนี่ ปึ๊บถ้าอยากให้มันงอมันพิ้วก็แบบนี้นะถ้าอยากให้มันหลุดแบบนี่เห็นไหม เราดัดเองได้ปึ๊บแกะว่า นี่ทีนี้ก็บางสมใจเลยแล้วเราก็เอาไปใส่ ถาดหลุม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางใส่ถาดหลุม กดลงไปเบาๆแค่นี้ค่ะเราก็จะได้ นี่ ใบบัวจิ๋วนะคะ เห็นไหม นี่ มันขึ้นรูปได้ไวมันเห็นไหมมันก็จะกระดกไว แบบนี้อ่ะ โอเคนะคะใครสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยค่ะโปรโมชั่น ถึงวันที่19ส่งฟรีแถมดินปั้นสีเขียวนี่ด้วย100 กรัมนะคะ ฟรีค่าส่ง แถมดินปั้นสีเขียว100 กรัม3ขนาดเลย เอาไปเลย แบบจุกๆนี่3ขนาด300 บาทนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ